ท่านทั้งหลาย ความทุกข์ส่วนใหญ่ของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ขาด แต่เกิดจากสิ่งที่หวังเกินจริง เราหวังให้สิ่งไม่เที่ยงคงอยู่ หวังให้คนไม่เปลี่ยน หวังให้โลกหมุนตามใจ แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ เมื่อเราผูกใจไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ความผิดหวังย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา อย่าหวังในสิ่งที่ไม่ควรหวัง เพราะมันคือการฝากความสุขไว้กับสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้ทุกอย่างตามใจ แต่อยู่ที่การเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อใจรู้เท่าทัน ย่อมไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าชีวิตจะพาไปทางใด ใจก็ยังสงบได้ เพราะไม่ยึดติด ไม่คาดหวังเกินเหตุ และไม่หลงในสิ่งที่ไม่เที่ยง ความสงบแท้จริงจึงเกิดขึ้นในใจที่รู้จักวาง ไม่ใช่ใจที่เฝ้ารอสิ่งที่ไม่มีวันแน่นอน